ต้องยอมรับความกล้าหาญของพันเอกภาคภูมินะ ถือว่าเป็น พี่ใหญ่ ที่เป็น มือไม้ในการทำงาน เขากล้าหาญเรื่องนี้ที่กล้าที่จะพูดความจริงภาคภูมิเนี่ยกลุ้มใจกับเรื่องนี้ มากนะไม่สบายใจเพราะว่า มองว่า เขาทำให้ครอบครัวเดือดร้อน เขาเคย ปรามาสกับคนที่สนิทกับเขา ว่าเขา เหมือนเหมือนอยากฆ่าด้วยด้วยตัวเขาเองเนี่ย คือคนเครียดนะแต่ เขาก็มองว่าเขามา มาสู้กับความเป็นจริงดีกว่าก็เลยออกมา แล้วเขาก็พูดด้วยนะว่าถึงเขาจะถูกดำเนินคดีติดคุกหรืออะไรเขาก็ก็รับสภาพนะต้องยอมรับว่าหัวใจหัวจิตหัวใจเขาเขาเข้มแข็งพอต้องชื่นชมนะครับ เป็นสุภาพบุรุษด้วยนะครับเท่าที่ผมคุยด้วย